สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ kayna นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Takeover กันนะครับ โดยในวันนี้เราอยู่ในด่านที่8แล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มเกมนะเคขออนุญาตอัปเกรดแป๊บนึงนะ มันอัพอันนี้ไม่ได้ว่ะ อัพเมืองขั้น3นี่ logic 1แล้วก็อัพ แล้วก็เริ่มเกม Let's go เราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม อัพก่อนเลย แล้วก็ธนู ชาร์จเข้า อันนี้ป้อมเรา เอาตังมา แล้วก็เอาเท่าทำ เอาชัวร์คือยึดนี้ แล้วเราจะมีตัง เอาธนูเข้า ชิบหาย มันมามุกนี้เฉยอะ อุ้ย เล่นยากจัด ยึดเลย เดี๋ยวมันจะบังคับอ่ะ เมืองข้างบนอ่ะไม่ได้สร้าง อย่าใจเสีย อย่าใจเสีย ทหารแม่งมาโคตรเร็วเลย ทหารเสกมาโคตรเร็วเลย ใช้เวลาตีนานมาก โอเค เนี่ยมันแบบมันนานจนแบบตรงนี้แม่งได้แล้วอ่ะ ไม่ อย่าลุก อย่าลุก แล้วก็ยึดตรงนี้ไปอ่ะไม่ได้อะไรด้วยนะ เอาตังมาก่อน แล้วก็ ถ้าได้ตรงเนี้ยจะได้หินโอเค อัพนี่ไปแม่งบวกบ้านไม่ได้ด้วยนะปัญหา เนี่ยต้องรอแบบเนี้ย ก็คือกันไปเรื่อยๆ ปัญหาคือมันไม่ใช่ยึดกันเองด้วยนะ เดี๋ยวมันก็จะโยงยิงทหารมานี่ เดี๋ยวเบื้องต้นอ่ะก็คือขายอันนี้แล้วก็ทำบ้านมา แล้วก็เอาธนู work ไหมวะ เนี่ยเพื่อความชัวร์ก็คือเอาทหารขึ้นบนไป คือถ้าอยู่ในบ้านมันจะเหมือนปลุกความฮึกเหิมอ่ะ แล้วก็ยิงยิงยิง อันตรายดิ อุ้ยสวยแล้ว ตรงเนี้ยโคตรสวยเลย โดนชาร์จเป็นเจ้าเข้าเลย โหเล่นยากจัด คือแบบโดนชาร์จรัวๆเลย โอ้แพ้ด้วย คือว่าเงินไม่ทันว่ะ แค่ขอรีเกมนะ <laughs> ไม่ไหว ตึงเฉย อ่ะทำบ้าน มันต้องบ้านแล้วก็แยก ขอรีอีกรอบหนึ่ง เอาตังมาก่อน แล้วก็เอาบ้านมา ตรงนี้1 จริงๆมัน120ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แบบนี้เลยไม่ได้เหรอวะ อ๋อ มันจะได้ทหารเลย ทหารธนูไม่ทัน เลือกทรง เฮ้ย แต่ว่ายึดได้ เอ้า ทันแหละ ไม่เดี๋ยวชัวร์เอาทหารเนี้ยมายึดนี้ พอได้ตังค์อ่ะ พอได้ตังค์รีบซื้อ บ้านเสาเงิน แล้วก็ธนูเข้านี่ แล้วก็เข้านี่เลย แล้วก็ยิงปั๊ม โอเค ตรงนี้ยึดชนะ แล้วก็รอ รีบเข้าเลย ได้ตังค์ แล้วก็เอาตังค์มา ดีนะทหารมาตรงนั้นอ่ะ ก็ยึดอ่ะ แล้วก็เข้าล่าง ตอนนี้ก็คือแบบ warrior อย่างตึงอ่ะ ตอนนี้ก็คือแบบน่าจะเริ่มไหวแล้วแหละ เพราะว่ามีทหารมีธนู unique อันนี้ซ่อมไป มีเทพสงครามก็จะตึงนิดนึงนะครับน้องๆ เมื่อกี้แม่งแพ้รีเกมอย่างตึงเลย ตอนนี้ก็คือแบบใช้แผนตีล้อมเมืองเลย ตอนนี้ก็คือน่าจะไม่จำเป็นต้องอันนี้ละ ยึดเลย เข้าก่อนไม่ใช่หรอกเจ้าจำนวน GGWP แหม่เมื่อกี้เล่นซะตึงเลย เอาตัวที่2มาได้ไหม เอาชนะแล้ว แหม5 นาทีที่แพ้ไปนี่รู้สึกเสียใจยังเลยอะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ kayna ด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเคขออนุญาตทำการปิดคลิปเลยก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย เคเพิ่งรู้ว่าทุกคนว่าแบบ chapter 8เป็น chapter สุดท้ายของในฝั่งแคมเปญของฝั่งมนุษย์นะครับ ยังไงก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามผลงานใหม่ๆของ kayna ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจให้ kayna cast เกมอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างช่อง YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ทำการสมัครสมาชิกช่องของ kayna นะครับ คลิปวิดีโอทั้งหมดในช่องของ kayna ที่ kayna เปิดเป็นสาธารณะแล้วรอฉายภายในปีหน้าหรือว่าเคเซตเป็น schedule อะไรไว้อะหากใครที่สมัครสมาชิกแล้วอะทุกคนจะสามารถดูคลิปวิดีโอเหล่านั้นได้ก่อนใครเลยนะครับ ไม่มีอะไรละไปละบ๊ายบาย <laughs> ไม่คิดเลยว่าจะ cast เกมนี้จบได้ภายในวันเดียว